MISS UNIVERSE THAILAND ภูเก็ตรับเจ้าภาพเก็บตัวตัดสินวันที่ 23 สิงหาคมนี้ นับเป็นโอกาสทางธุรกิจอันสำคัญยิ่งของบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน และบอสนวัฒน์อิสระไกรศีล นอกเหนือจากรายได้ขายลิขสิทธิ์ MUT ให้กับผู้จัดการกองประกวดระดับจังหวัดแล้ว ยังได้ขยายฐานลูกค้าจากเวทีประกวดนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไปยังเวที MISS UNIVERSE THAILAND ซึ่งเป็นเวทีประกวดนางงามที่สามารถต่อยอดสู่เวทีระดับโลกอย่าง Miss Universe ได้อย่างง่ายดาย งานนี้บอสนวัฒน์เตรียมจัดการประกวดเต็มรูปแบบเพื่อเฟ้นหานางงามผู้เพียบพร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยร่วมประกวด Miss Universe 2025 ที่จะมีขึ้นที่ประเทศไทยในปีนี้สำหรับบรรยากาศงานแถลงข่าวคึกคักและเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติ ผู้สนับสนุนที่ร่วมเป็นสปอนเซอร์หลักเม็ดเงินสะพัดกว่า 115 ล้านบาท นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นในขณะที่ชาวด้อมของว่าที่ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2025 ก็มากันแน่นฮอนไม่ว่าเป็นทีมเชียร์ของวีนาปวีนาซิง หนูดีออน ปรียาเนซ่ามามูดี เกตเกตวลี พลบดี มาลายกะคาร พิมจิราเจริญลักษณ์และอื่นๆท่ามกลางทัพสื่อมวลชนที่มาร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้อย่างล้นหลามสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand 2025 ในระดับจังหวัดทั้งจะเริ่มต้นขึ้นในเดือน 2568 และร่วมเก็บตัวสู่การประกวด Miss Universe Thailand 2025 ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมโดยจังหวัดเจ้าภาพเก็บตัว Miss Universe THAILAND 2025 ในปีแรกของบอสนวัฒน์นั่นก็คือจังหวัดภูเก็ต ก่อนจะได้ลุ้นกันในรอบตัดสินวันเสาร์ที่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 แฟรนไชส์ Miss Universe ในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นในปี 1984 และในช่วงแรกนั้นชักทัวร์กันนสูตร อดีตกรรมการผู้จัดการของ BBTV บริษัทสื่อมวลชนที่ดำเนินการช่อง 7 และอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าวชิราวุธวิทยาลัย องค์กรที่เป็นเจ้าของการประกวดมิสไทยแลนด์ หลังจากได้รับใบอนุญาตระดับชาติ จากองค์กร Miss Universe แล้วชักทัวร์จึงกำหนดให้การประกวด Miss Thailand เป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการเพื่อคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Universe หลังจากที่ชักทัวร์ได้รับบาดเจ็บในปี 1998 สุรางค์เปรมปรีน้องสาวของเขาได้เข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของ BBTV และเป็นผู้ถือใบอนุญาตระดับชาติของ Miss Universe ภายหลังจากนายชักตัวลงจากตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่าวชิราวุธวิทยาลัยได้ส่งมอบการถ่ายทอดการประกวดนางงามไทยจากช่อง 7 สีให้กับ ITV ในปีพ.ศ. 2543 ส่งผลให้นายสุรางค์เปรมปรีกรรมการผู้จัดการของสถานีโทรทัศน์ BBTV และผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวดนางงามจักรวาลแห่งชาติได้แยกการประกวดออกจากการประกวดนางงามไทยและก่อตั้งการประกวดใหม่ขึ้นคือ Miss Thailand Universe